เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Ark Mobile กันอีกเช่นเคยนะก็วันนี้ก็มาอยู่กับบ้านของผมนะฮะก็ วันนี้ผมจะกะว่าจะจับม้านะผม หรือว่าเจ้า Equus นั่นเอง ซึ่ง Equus เนี่ยเป็นสัตว์กินพืชนะผม แน่นอนว่ามันเป็นม้ามันต้องกินพืชอยู่แล้วเนาะ เออ ม้าไหนกินเนื้อวะ อืมแล้วก็ อีกอย่างหนึงก็คือ ผมกะจะลองเอาม้าไปทดสอบ stamina กับกาลิมิมัสของผมด้วยนะผม เพราะกาลิมิมัสของผมเนี่ยค่า speed มันแทบจะเร็วที่สุดใน ไดโนเสาร์ที่ผมมีแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเตรียมของก่อนเพราะว่า ผมไปเตรียมเนื้อสำรองก่อนเพราะว่า ตัวผมตัวผมเนี่ยมันค่อนข้างจะหิวเร็วนะฮะ อืมเอา โอเคสี่สิบชิ้นเนาะ สี่สิบชิ้นก็เพียงพอแล้วนะครับผม ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ฮะ สามทุ่มนี่คือมึงยังไม่มืดเลยนะ <laughs> เกินไป อืม ก็มันปกตินะผมที่ผมตื่นมาจะต้องต่อยนาฬิกา ซึ่งผมเตรียมของผมแล้วแหละแค่เตรียมเนื้อสำรองไป ส่วนสัตว์ที่ผมจะเอาไปในวันนี้คือเควซัลนะผมหรือว่าเจ้านกยักษ์นั่นเอง นี่ตัวนี้เลย ซึ่ง location ที่ผมจะไปก็ โอ้ย ก็จะเป็นเอ่อ อะไรนะ ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะผม ตรงนี้เลย โอเค ไปกัน แต่จะบอกเลยว่าก่อนที่ผมจะมีเควซัลเนี่ยผมใช้อาร์เจนทราวิสบ่อยที่สุดแล้วนะครับผม ตั้งแต่มีเควซัลมาผมก็เริ่มเริ่มห่างหายจากอาร์เจนแล้วนะครับผม เพราะว่าเควซัลมัน รับน้ำหนักได้ดีกว่า แล้วก็ส่วนของความเร็วก็ค่อนข้างจะเร็วอยู่ครับแต่ว่าไม่เร็วเท่าอาร์เจนนะ ใช่ และอย่างคืออาร์เจนจะไม่หาน้ำหนักกับตัวเรานะครับผม คือปกติอาร์เจนจะสามารถหาน้ำหนักกับตัวเราได้เมื่อเราเอาของไปใส่ตัวมัน แต่เควซัลนี่คือมันรวมน้ำหนักเราเลย ก็คือถ้าตัวเราหนักแต่ของมันไม่หนักก็มันเท่ากับว่ามันบินไม่ได้อยู่ดี ผมเอา airdrop ก่อน ทุกคลิปผมต้องมีแวะนะครับผม อะไร แปลงคอพอตไม่รู้เก็บมาก่อนเอ้ย เฮ้ยทาเปจาร่า เฮ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่วะ อ้าว เฮ้ยทาเปจารา เฮ้ยเพื่อแปดตัวเมียด้วย เวรกรรม ตอนจะจับแล้วมันไม่มีให้ผมจับนะครับ ตอนนั้นผมแทบจะพลิกแทบจะพลิกแมปหาเลยหาไม่เจอนะผมเฮ้ย เจอแล้วนี่ไง เจอแล้วนะผม ก็ อันนี้ที่ผมเอา shooting bomb มาด้วยเพราะว่าจะเพื่อความรวดเร็วในการจับเนาะ ซึ่ง ก็ อืม ก็ต้องค่อยๆย่องไปครับ ย่องไปเนาะ เอาจริงยัดเป็นเบอร์รี่ก็ได้นะผม แต่ว่าเบอร์รี่มันจะขึ้นช้ามากค่า tame เท่าไหร่ อืม ต้องอย่าทำให้มันตกใจนะผม ถ้าตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไล่จับยาวเลย หรือไม่ก็ถ้าใครมีนกก็สามารถคีบมันไปไว้ที่ ให้กูอธิบายเสร็จก่อนได้ไหมอีดีโล อย่าเสือกอย่าเสือก อ้าวนั่นไง โอเคอันนี้อันนี้ต้องรอมันวิ่งหนีก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมจับมันได้พอดีแล้วกันเนาะ ไม่ใช่สิต้องรอที่มันหยุดหยุดตกใจก่อนนะผม โอเคเจอกันครับ เอาละครับผมผมตัดสินใจแล้วนะว่า แม่ง <laughs> มันวิ่งมันตกใจนานมากนะผมกว่ามันจะหายตกใจก็อีกนานนะผมถึงผมเลยจับมันไปไว้ที่บ้านซะเลยนะครับผม ซึ่งวิธีการจับที่บ้านจะง่ายกว่านะผมเผื่อวัตถุดิบเราไม่พอเราจะได้วิ่งเข้าไปเอาในบ้านได้เลย แต่คุยเซาบินได้สูงกันนะเนี่ย แต่เวลาไดโนเสาร์พวกสัตว์ปีกคีบคีบสัตว์ตัวตัวใหญ่มาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะค่า stamina จะลดเร็วมากนะครับผม ซึ่งก็บริหารกันให้ดีเนาะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไอ้นี่เอา จะค่าจะ stamina ไม่พอเอา เสร็จแล้วปล่อยลงไปในบ้านเราได้เลยนะผม ซึ่งมันไม่ได้มี damage มากพอที่จะทำลายบ้านเราได้นะผม โอเค ซึ่งมันก็หายตกใจแล้วนะผมอุ๊ย ตอนเรามัน อือ <laughs> ซึ่งมันขึ้นขี่ได้เลยนะผม อ่านี่ แต่มันจะเสียสรรพคุณในการคราฟของนะผม อ่านี่ แล้วผมจะใส่อานให้นะผม อ่านี่ใส่อานให้แล้วนี่สามารถคราฟของได้ และนี่เป็น item พิเศษนะผม และโซ่อันนี้คืออาวุธนะผม ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่า เราไปลอง damage ดีกว่า damage เดิมๆ เท่าไหร่ หนึ่งร้อยว่ะ ลองทีสองตีนะ ร้อยยี่สิบสอง ก็วิ่งไม่ได้เร็วมากนะผม แต่ว่า stamina เนี่ยมหาศาลมาก ซึ่งก็ stamina ตั้งห้าร้อยผมแต่เลือดแค่สองร้อย ซึ่งไอตัวเนี้ย คือผมเคยจับมาก่อนหน้านี้แล้วเว้ย ผมเลยมีอาน ที่แนวเดี๋ยวผมไปเอาอาหารให้มันกินก่อน รู้สึกว่าแค่สองร้อยไม่น่าพอ โอ้ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆเครื่อง power generator แล้วแหลกมาก โอเคผมเดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งวนทัวร์แมปกันดีกว่านะผม แต่ผมไม่แนะนำให้เอาม้าวิ่งลงถ้ำนะถ้าแนะนำจริงควรจะเป็นพวกหมาป่าหรือไม่ก็เสือเขี้ยวดาบก็ได้นะผม ซึ่งไออุปกรณ์เนี่ยผมไม่รู้กันมันใช้ยังไงมันใช้ไม้สี่เอ้ยใช้แทสสี่แล้วก็ไฟเบอร์หก ลองมาใช้ดูดิ craft ได้เฉพาะในตัว Equus เท่านั้นนะผม Equus ชื่อเท่ดี โอเคแล้วก็ใช้แทสสี่ ไม่ต้องใส่นะผมทำไมผมถึงฟาร์มของได้เยอะขนาดนี้ ก็ซึ่ง ผมเล่นมาขนาดเนี้ยคือไม่ไม่ใช่น่าใช่เรื่องแปลกเลยหรอกที่ผม จะหาของฟาร์มได้ขนาดเนี้ย เออเดี๋ยวถ้าว่างๆจะเอาโพเทนดัสมาย้อมสีม้าด้วย เอาไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยว ไปไหนแล้ว นี่ไง แห่ เอาจริงๆไม่จำเป็นต้องขึ้นบนตัวมันนะผมเราก็สามารถ craft ได้เลย ขี่ craft ดีกว่า damage สิบ ใช้ไม่ได้วะ ต้องใช้บนตัวเหรอ ทำอะไรวะ คืออะไรอะ อะไรผมไม่ get ปัดขึ้นไม่มีอะไรปัดหลัง อ๋อนี่ไงทีสองตีน ไอ้จริงม้านี่ควรอัพในส่วนของ speed นะผม เพราะว่าม้าเนี่ยวิ่งค่อนข้างช้าจะ stamina ลดค่อนข้างน้อย เกาดอกโพเทนดัส ตรงไหนได้อะไรแล้วเนี่ย เออนี่ได้มาผงหนึ่ง พอดีเลยต้องการสีขาวพอดี อืม เดี๋ยวเรื่องชื่อเดี๋ยวจะคิดอีกทีนะผมถ้าอยากให้มัน อยากให้มันชื่ออะไรก็ช่วยแนะนำกันมาได้นะคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวถ้าชื่อไหนถูกใจที่สุดเดี๋ยวผมจะเอามาตั้งนะผม ส่วนชื่อไหนไม่ได้ก็ไม่ไม่ต้องเศร้าไปนะผมเดี๋ยว ครั้งต่อไปถ้าผมไปจับไดโนเสาร์เดี๋ยวผมจะเอาให้ เออนี่โอ้สีขาวและน้ำตาลนะผม ม้าลายนี่หว่า damage ไม่ต้อง up มากมายครับผม นี่โอ้คือครื้นเอ้ยคือคักคือคักมาม่าคือคักว่ะ เป็นไงบ้าง speed ก็ยังไม่เร็วเท่าไหร่แต่ว่า ก็ไม่ได้ช้าแบบน่าเกลียดมากนะผม เออ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าการไอ้ skill ถีบสองตีของตัวเนี้ยสามารถทำให้ไดโนเสาร์บางประเภทสลบได้นะผม เออเห็นไหม นี่โดโดสลบเลย ซึ่ง damage ก็ไม่ได้แรงมากนะผมแต่ว่า <coughs> เน้นไปที่ค่าสลบมากกว่าแต่ถ้าเกิดกระโดดถีบหลายๆรอบก็มีโอกาสตายได้นะผม ถีบรอบหนึ่ง ตายเลย แต่การถีบครั้งหนึ่งใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บริหารกันให้ดีเนาะ เฮ้ยแล้วไลสโตร ไลสโตรซอรัส อึ๊บอืม สลบไหม ไม่วะ อุ๊ยเอาไม่โดน เงียบ ปับ อ่าเรียบร้อยสลบ แต่ไลโซซอรัสไม่สามารถจับด้วยวิธีการทำให้สลบได้นะผม มันต้องจับด้วยการ passive นะผมหรือว่าเอาอาหารไว้ช่อง hotbar แล้วก็ป้อนมันนั่นเอง ซึ่งไลสโตไม่ดุร้ายนะผมแต่ถ้าขโมยไข่มันมันก็จะกัดเราเหมือนกันแต่ damage ไม่ได้แรงขนาดนั้น ซึ่งผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะว่าแต่ละตัวทำอะไรได้ เดี๋ยวผมเอามาไปเก็บก่อนแล้วก็จะปิดคลิป กี่โมงแล้วเนี่ย ห้าทุ่มแล้ว <laughs> ช่วงนี้ขออภัยที่ลงคลิปดึกนะผมเพราะว่า ก็อาจจะมีช่วงที่แบบติดเรียนนะผมเรียนออนไลน์ แต่ว่า บอกกันเลยว่าผมลงคลิป เดี๋ยวจะมีตารางลงคลิปให้อีกทีนะผมเพราะว่า ช่วงนี้ก็ยังลงคลิปไม่เป็นเวลาอยู่ดี อืม ตัวนี้เวลเวลขึ้นว่ะ คอยาวตัวนี้ผมเน้น speed เนาะเพราะว่า ไอ้คอยาวตัวนี้เน้นเน้นน้ำหนัก นี่ ไม่รู้นะแอนิเมชันแบบนี้ทำยังไง ไหนลองมาดิ อ้าว ทำไงวะ หรือเราต้องมองบน น่าลองเว้ย เอาเป็นว่าช่างมันละกันนะผม แค่เรามีม้าได้ก็พอใจแล้ว เอาไม่ติดตาม อ๋อ ปรับผิด โอเค ก็เฮ้ยไข่ เนี่ย สไปโนขยันออกไข่มากเลย เนี่ย อีเควซอลด้วย ขยันขยันออกไข่บ่อยนะเนี่ย ไม่ไม่ถามคนเล่นบ้างเลยขี้เกียจเก็บ <laughs> โอเคครับผม <coughs> เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ อุ้ยอุ้ยใจเย็นลูกใจเย็น กูไปเป่าเรียกมึงตอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขอขอยาวเก็บก่อนนะผมแล้วค่อยปิดคลิป เอาละครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอแค่ขอพอแค่นี้สวัสดีครับ